พอแล้วได้พอ
สวัสดีครับ Big แบ๊ว Channel วันนี้
อ่าที่ปิดคอ
สำหรับคลิกร้อยหกสิบที่มีปัญหาเรื่องเฟืองน้ำมันเครื่องอ่ะตอนนี้รถผมเนี่ย คือทีแรกเลยเนี่ย ต้องบอกกันว่ารถคันนี้
มือบิดไปได้
ผมจองในงาน Motor Expo เปิดตัวตอนเช้าตอนบ่ายผมไปจองเลย ซึ่งรถของผมเนี่ยเป็นรถล็อตแรก รถล็อตแรกที่มีปัญหาเรื่องเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่อง
นิดเดียว ย้ำ
แต่ว่าตอนนี้
เหยียบเลยเหยียบเหยียบ
ผมวิ่งมาทั้งหมด
ตีนตีน
สามหมื่นห้าพัน โลแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดู
ย้ำไปเรื่อย เหยียบย้ำย้ำให้สุดอ่า
ผมวิ่งมา สามหมื่นห้าพัน โล นี่ ก็ไม่คิดหรอกว่าจะต้องมาเปลี่ยน
ยก ย้ำไป
เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องแต่ปรากฏว่า คิดว่าจะไม่มีปัญหาแล้ว เมื่อสัปดาห์ก่อนมีพี่คนหนึ่งที่ขับคลิกละหกสิบแล้วแกบอกว่า รถแกไปเฟืองรูดที่ สี่หมื่น โล เอาละสิตอนนี้เราก็เลยระหวาดระแวงขึ้นมาบ้างว่าเฮ้ย
อ่ะล็อกล็อกยัง
รถเราจะรูดหรือเปล่าวะ
ย้ำไป
ก็เลยเป็นที่ เป็นที่ต้องตัดสินใจว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ผมไปเบิกศูนย์มาเลย ของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ว่าตอนนี้ผมถอดเรียบร้อยแล้ว
ไป
เดี๋ยวจะมาดูกันว่า
ยก
คลิกหนึ่งร้อยหกสิบ สามหมื่นห้าพัน โล ผมก็ยังไม่เห็นนะนี่ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน ดูดูไปพร้อมๆกันเลยว่าเฟืองจะรูดหรือเปล่า ผมก็ไขไว้เฉย
ปิด ยก
ป๊าบเป็นไงวะเนี่ย อืมเฮ้ยของผมไม่รูดว่ะ เฮ้ยของผมสภาพดีมากเลยนะ
ปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสหน่อย
ย้ำ
โฟกัสไหม
อีกสองที
เออ ของผมสภาพสภาพดีเนี่ยเฮ้ยถือถือว่าโชคดีมากเลยนะ
ปิดย้
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาดูข้างนอก
ย้ำแข็งก็ใช้ได้ เลยเดี๋ยวใครไปโดนอะไร
เอาละครับงั้นออกมาแล้วตอนนี้
แต่ใครไม่รู้ไปเช็ดน้ำมงน้ำมัน
ตอนนี้ที่เห็นก็คือ
น้ำปล่อย
ด้านหน้ายังโอเคแต่เพื่อนดูด้านในนะครับ อ่ะเนี่ยครับสังเกตดูด้านใน แหลมหมดแล้ว
อาจจะไปรูดได้
เนี่ยครับบางแล้ว กำลังจะรูดได้ คือนี่สังเกตดูนะครับด้านหน้าที่ผมดูเมื่อกี้เนี้ย มีให้เห็นก็จริง ว่าหน้ายังเต็มอยู่แต่ว่าดูด้านในครับ แหลมเลย
รู
แบบนี้ยังไงก็รูดเพราะฉะนั้น Big แบ๊วขอยืนยันเลยว่าคนที่มีหนึ่งร้อยหกสิบคลิกหนึ่งร้อยหกสิบขับเนี่ย ควรจะเปลี่ยน เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องทุกคัน
เอาไข่แม่
นี่ของผมรถยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะวิ่งเดินทางหนึ่งร้อยสิบ
เข้าเข้าหาตัวตกลง
หนึ่งร้อยยี่ตลอด เวลาขับทางไกลนะครับดูเนี่ย
เกียร์
เฟืองสึกหลออย่างเห็นได้ชัดเลย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเทียบกับของใหม่เดี๋ยววางเทียบให้ดูเลย อ่ะดูนะครับนี่เทียบกันระหว่าง ของใหม่กับของเก่า ของใหม่ของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ
แก้ที่รถก่อนเหรอ
สังเกตดูได้เลย
ไปไหนแล้วพี่เหยา
ดูความแหลมของเฟืองครับ
เขาว่างไว้ที่ไหนหรือเปล่า
อ่า เกิดการสึกหรอที่เฟืองยังเห็นได้ชัดเลย เทียบกันเห็นเห็นเลยเนี่ย เห็นไหมฮะ
เบรกมาเลยของเดิม
เห็นไหมครับว่ามีเหลี่ยม
จมไปเยอะเลยพี่เหยา
ที่สึกหรออยู่ โห โชคดีมากนะครับ ที่ผมตัดสินใจเปลี่ยน ณ ตอนนี้นะ ก่อนที่เฟืองจะพัง จะรูดไปนะครับ ยังดีที่วิ่งได้ถึง สามหมื่นห้าพัน โล ครับ <coughs> แต่ว่าเพื่อนที่จะเปลี่ยนเองก็ ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าใช้เครื่องมือค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องถอด มัดไฟจานไฟ ต้องใช้เครื่องมือหลายอย่าง ก็เป็นที่สรุปเลยแล้วกันครับว่าใครที่ขับคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ ไม่รู้นะว่าล็อตหลังๆเป็นไง แต่ใครที่ออกมาตั้งแต่ล็อตแรกๆ ใครที่ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ควรจะเปลี่ยนซะตอนนี้เลย ไม่ว่าเปลี่ยนช้าเปลี่ยนเร็วคุณก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดี อันนี้ Bigแบ๊วยืนยันเลยครับ เพราะผมดื้อมาสักพักหนึ่งแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเฟืองตรงนี้ไปก่อนสำหรับถอดใส่เฟืองเนี่ย มีคนรีวิวให้ดูเยอะแล้ว แต่ผมอยากจะรีวิวให้ดูว่า ผมใช้มาเนี่ย มันจะพังจริงๆไหม และผมต้องเปลี่ยนหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวมีลูกมือมาช่วยแล้ว
มือดำความจำเยี่ยม
นี่โชคดีเนี่ย โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ขับคลิกหลายๆคนนะผมมั่นใจ ขอบคุณครับ Bigแบ๊ว Channel